ตัวโกง
สีสังวานผู้น้องบ่มีคู่นำเขาพี่สาวเอาสามีต่างคนเมืองไทย สัตว์อยู่ในภูมิพื้นเอาเมียคนบ่เคยจวบสิไปผูกจอบลีบาดสิเข้าบ่อนนอน ก่อนสิแจ้งสิหูข่าวคดีศาล มานสิมาของเมืองเรื่องหยังบ่ทันแจ้ง สีสังวานลงมือสั่ง วางแผนบ่ยอมให้เสียท่า อนาคตข้างหน้าสิดีให้แม่นไผ นิสัยโกงบ่ต้องยอมติดต่อไผลีผิดขาตีต่อมือก็ยังได้ อยู่ต่อไปหวังสร้างของเมืองตุ่มไผ พี่สาวเอาผัวยะไหม เนี่ยก่อนล่ำบ่ได้ว่าดูแล้วมันลืมแหมพี่สาวเอาผัวใหม่เนี่ยผัวพี่สาวเอาผัวใหม่ นี่แล้ว พอได้ทองไว้เนาะ
บ่เป็นคนบ่เป็นคน
พี่สาวเอาผัวใหม่บ่แม่น
ศาสตร์เสือ บ่มันคนแต่ว่าเป็นศาสตร์เสือ
คันแม่นในเลี้ยงแล้วสิบอกพี่สาวเอาผัวใหม่ ยศเพิ่นสูงเกินฟ้าพี่สาวเอาผัวใหม่ยศเพิ่นสูงเกินฟ้าชาตาขึ้นจังแม่นบุญ ข้ามมากมาเมืดกุมคือกะซุมง่วมป่าหิลีความละอายใจแม่นบ่มีพ่อน้อย พ่อยินดีดอมอายเอาพี่เขยมาเป็นคู่ ขั้นบ่ได้อยู่ซ้อนสาแล้วแม่นบ่ยอม พี่น้องเอ้ย
ด่าเราติบัดนี้ด่านางเอกติบัดนี้เฮ็ดจังได๋
บ่ได้ด่าแล้ว
ติ
อันนี้มันล่ำสิไปหาพี่สาวเด้ส่วนพี่สาวไปเล่นน้ำเล่นหยังไปสินะ
เออ มันไปโกงตอนใดบัดนี้
ฉันมีแต่ตัวโกงดอกยังไม่มีก่อนนางเอกดอก
เออ
สีสังวาน ทกขาเดินบาดสันสัน หันใจลงก้าวใหญ่ๆ เฮ้ยมาเทิงอยากเทิงย่านแท้น้อง
อืม
ข้าสิเป็นครูไพ่ของเฒ่าพ่อตา ว่าเราย่างเข้าห้องของพี่ผู้เป็นเคยสิไปเสยสมเอาเก่ากะตามขนางได้ ปาดโธ่ มาผู้จบผู้งามแท้
บ่ คือว่าถอดคราบแล้วบ่
ถอดคราบแล้วเด้นี่
เงินเฮียเด้เงินบาทหนึงเฮีย
ปาดนิ้วตีนนิ้วมือเฮ็ดสวงยวงอยู่คือ
เห็นบ่เงินนั่น นั่นเงินไหม นั่นเห็นบ่นั่นนั่นไปเอาไว้เร็ว
แม่นคาบเจ้าบ่นี่
เออ
เจ้าคนอื่นนี่
นี่นี่
โอ้เป็นเต่าติ
เอ้ยคาบตัวนี้
เออคาบคาบ
โอ
แม่
คาบตัวนี้
เออ้คาบพี่ไอ
ลอกคราบติ
เพี้ยถอดคาบแล้ว
ถอดคาบแล้ว
อ๋อเป็นผู้พี่
เพี้ยผู้เพี้ยถอดคาบแล้ว
เออ
โอ้ เอาทวนก่อน
ที่ได้ใส่จักก่อนนะพ่อ
บ่เกี่ยวมาเกี่ยว
ก่อนก่อนเกี่ยว
มาเกี่ยว พี่ไอ้ถึงเกี่ยวถึงเกี่ยวอาว
มาเกี่ยวพี่อ้ายตัว
เจ้าเกี่ยวขอเกี่ยวมึงขอเกี่ยวเจ้า เกี่ยวพี่ไอ้
โอ้ ยมัน
พี่ไอ้เอ้ยถึงวางไหนว่าไปตัว
โอ้ยน้อพี่
อืม
น้องคือไม้ไผ่ด้วนบ่มีกิ่งแก้มใบคันพี่ชายพ่อใจให้ไปขามาซ้อน สิอ่อนซ้อนยังว่าฐานะดอนยังสูงต่ำแต่ท้องคำกับหัวเจมันยังเสียมใส่กัน ขั้นนั่งตัดสร้างแล้วอย่าหลอดปวงแว่หนีเอียงมาตีคุณชายให้จูบดูเพราะหายกุ้ม
โอ้โห
เบือบักตูมอดล่องหนาวอดล่องใบให้น้องเน
เดี๋ยวบักตูม่ บักตูมอยู่ไสบักตูม
บักตูมก็อยู่น้ำน้องนี่ล่ะ
โอ้เตี้ย
มันมีน้ำกี่
บ่มีน้ำดอก
ไอ้สี่เด้เออ
บ่มีน้ำดอก
อ๋อโซโซกันแพงเสียติก่อนเกี่ยว
บักตูมแท้ตัว
บักตูมแท้ บ่แม่นของปลอมของแท้แท้
บ่หนึ่งใบเขาได้วะ
บายเข่าก็ได้
หวานหวานบ่
หวานดูดกินน้ำก็ได้เด้บักตูมน้องมีน้ำพร้อม
ฮะ มี
เบือบักตูมอดล่องน้าวอดล่องใบให้น้องแน่
มีขวด มีขวดบ่บักตูม
มี มันต้องมีขวนตัวบ่มีขวนมันสิไปดูดได้ติ
เอาไปต่อไป
อดล่องใบให้น้องแน่
โอ้ยประกาศใบเร็ว
แบะมือมาให้จูบหน่อยแรงคอยจังคอยนอน เอ้ย พี่เอ้
เปิด
ย
นอนแต่เว้นผลไว้
ไม่เว้นบ่เศร้าก็นอนโลด
เลี้ย เลี้ยงเลี้ยงควายไว้นี่ไหม
แรงคอยละ
อยู่วาง6 ทุ่มให้เลยเว้ย
เอาแล้วตาสิว่าละเว้ยมองหันน่ะ
เอาอันผู้อื่นมามีติขึ้นมาหาข่อยอย่างเสียหน้าสาว
โอ้ยบ่มีดอกบ่มีดอก
หน้าสาวเจ้าขึ้นมาหาเตาพี่
ข่อยมักเนาะข่อยมักเต่าเนาะ
ตะกี้เจ้าคืออะไรข่อยนี่
ไล่หนีแล้วก็บ่ท่านเห็นธาตุแท้ของเจ้าแหม่
<laughs> บ่เห็น
ข่อยเห็นธาตุแท้เจ้าแล้วเนี่ยเจ้าถอดออกแล้วเนี่ยข่อยเห็นแล้วข่อยจอบเบิ่งแล้วข่อยพอใจ
บ่ได้เห็นธาตุแท้
เนี่
แล้ว
ยข้าเจ้า
อืม
นี่ล่ะคาบเจ้าเอา
ขอจะไปฟ้อไฟทิมอยู่นี่
เจ้าไปข่อยจะไปเผาเด้เนี่ยข่อยจะเผาทิ่มเด้เนี่ย
ขอย่านเจ้าของมา
อืม
ข่อยยันเจ้าของมาอยู่อีก
อยู่อีก
เออ
เต้าหนู
<laughs>
เต้าหนู
เอามีก่อนได้อยู่บ่นี่ก่อนเกี่ยวแล้วก็ไปก่อนใด
มันก็มาตัวนี้ละ
เจ้
มันก็จะไปให้มีไอ้ของอีกมาฮอดพอมาเกี่ยวเรายังไงบ้าน ต่อไป
โอ้ยมาหลายแท้แต่ว่ามันบ่ได้อัน
สิส่วนพี่ บ่เอาตรงเจ้าได้ละ ส่วนพี่หนีติ
บ่ได้ส่วนพี่หนีจักเทียมีแต่แบบว่าไป ลาแป้วน้ำแข็ง
เต้ยติ
มีก่อนเปิดฉากนี่มันสิเป็นก่อนของทวีเด้ไอ้ก่อน
อ่อนยังไงซะเปิดเลย
มาลองเบิ่งดู
เอาเปิดเลย
วันนี้ฟ้าสว่างแจ้งพี่ไล่เลิกลมทลาบนหน้าผาเงางามอารามตามองเยี่ยม บทแสดงขึ้นนี่บนเวทีหมอลำมูจันผู้มาเอวลองสลองทานทานผู้ฟัง ก่อนสิดังขึ้นได้อาศัยทานผู้มาดูโปรดตบมือเป็นแฟนเชียร์เติมกำลังใจด้วย
เนี่ย
ถ้าเห็นดีนั่งขอลองเป็นแฟนจองซ้ำหอดหุง ป้าหรือลุงอยู่ทางพี่ถ้าสนใจไปติดต่อโปรดให้จำคณะไว้อยู่ปืนกังให้อ่านทวน
อืม
อืม
ผู้อุปการะช่วยเด้อท่านอาจารย์สอนทวีลุงเรื่องศิลป์ได้เขียนก่อนแต่งประพันธ์ในลำลอง
อืม
ฟังทำนองบทเอียนจังหวะปรุงฟังลงป่อนอนหงรูปของคอยฟังน้องใจพญา
อืม
บทสลับจากนานั่นอร่อยซ้อยสันยังบ่ทันเผ็ดเข้มตาสีล้ำของน้อง เมื่อนี่ล้ำในห้องนี่ท่านไทยให้เข้าท่า อยู่อำเภอมันจาบริการรับใช้ไปหาได้อยู่สุยาม
อืม
ขอยืนยันรีบใช้ดอกพ่อแม่อยู่ตามเดิมส่งแต่จดหมายไปฝากแต่ความกะยังได้
เอีย
ฉันสิมาลำไห้บ่จริงใจพวกพ่อแม่ ขึ้นรถยนต์ไปแวะจากบ้านไผ่แล่นลิวไปถึงบ้านอย่างสบาย
อืม
ข้ามซี่ไปตะวันตกนั้นเห็นป้ายติดอยู่เป็นประจำทวีลุงเรื่องสินน้ำคณะเปิดเผยติดไว้
อืม
ถ้าสนใจไปบ้านตามทางนางบอกข่าว พวกพ่อแม่คันอยู่นี่ได้ยินแล้วไปแวยาม พ่อแม่เอ่
อ๋ออันนี้ก่อนเปิดดิ
ย
อืม
เนี่ยก่อนเปิดฉาก
อยู่ทวีลุงเรื่องศิลป์ว่าติ
แมนค่ะ
อืม
นี่แหละอยู่กับทวี
อืม ก่อนเปิดฉากก็แก้เขียนติ
นี่ละก่อนล่ำที่ว่าหากินอะไรล่ะทวี
พอท วีนี่เป็นหมู่เดียวกับพ่อยาวเด้
ฟังกระแสเสียงร้องมือทั้งสองไว้กะมอง
อืม
เสียงบ่ห้องดังแป้งคอแห้งแล้วแม่ยาย
อืม
บอกแฟนฟังทุกๆใครอยู่เขตทินดินอีสานขอประชาสัมพันธ์ส่งเสียงให้คนรู้ พวกคนดูขึ้นนี้อยู่เวทีแสดงออกบอกว่าทางคณะนี้ห่างกันแล้วตั้งแต่โดน พวกพ่อตาได้แม่ส่วนอย่าไปเสือคำเขาอย่าไปฟังคำจาพวกปากบอนสิพาบอน คือเดี๋ยวนี้ชาวคณะยังเป็นก้อนก่อเดียวบ่แต่คุม มีหัวหน้าควบคุมคอยจัดสรรการเลือกบ่เคยซ้ำแบบผู้ใด แต่ก่อนเคยรับใจจัดแจงกำลังดังฝูงคนฟังจนลือเสียงสนั่นเนียงเสียงปวง อันว่านามของข่อยคือทองเพชรเป็นซื่อ พ่อแม่ของจื่อได้เห็นหน้าออกแสดง เป็นลูกศิษย์คณะนี้มาตั้งแต่เดิมดา ทวีรุ่งเรืองศิลป์นำคณะ พี่น้องเฮาให้จำไว้
มันส่งหลาย มันส่งหลายไปหน้าแต่ก่อน
หลายโพด ก่อนก็บ่
มันเริ่มออกมาเนาะ
นี่ก่อนเปิดฉากก็คือ
อันนี้ก่อนที่ว่าเฮาเปิดฉากออกแล้วก็ไปตามเรื่องเลย พอหลายอยู่ดอก มันน่ะบ่ค่อยได้มาท่องมาหยังเลยนะ ฉันนั่นน่ะ บ่มาท่องมาหยัง จะก็ไปลำ จะก็นั่ง จะไปเลี้ยงงัว จะก็คิดเห็น จะก็ว่าไป
ไม่อยากไปถ่ายตอนเลี้ยงงัวละลำแท้เนาะ
เออ เนาะ
แบบยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ จังซี่แม่
แม่น ไล่งัวเข้าคอก
เดี๋ยวผมสิมาหาเจ้าต่างหากอยู่ดอก
เออ
นอกรอบ
งัวกำลังมาหลายๆ
แม่น
งัวแปด
ช่วงเลาะๆ นั่นงัวนี่
เจ้าก็ลำมา เจ้าก็ถ่ายไป
เออ ตามกระเยิ่มเจ้านั่นนะ
เอาแล้วเบิ่งหนทาง หนทางมางามๆ นี่เป็นตา <laughs> นั่นอยู่ดอก
เดี๋ยวผมสิมาอีกอยู่ดอก
จ้ะ
แล้วผมมีเบอร์เจ้าแล้ว ยามตะเว็นพลอยตกดินจังซี่นะ
เจ้าเอาเจ้างัวเข้าคอก 4 โมง 5 โมง เจ้าก็ไปไล่มาตะป่า เจ้าก็ไล่
ตำบลนี้ยังก่อนเนี่ย
ตำบลกุดเข้า
กุดเข้า
กุดเข้า